ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาลประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ดวงชะตาของท่านเดือนนี้ยังคงเปล่งประกายสดใสอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ด้านการงานราบรื่นเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่ทำการค้าก็มีโอกาสดีในการพัฒนาธุรกิจการค้าของท่านให้เจริญรุ่งเรือง ผลประกอบการจะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ กิจการการงานต่างๆจะมีผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ จึงควรฉวยโอกาสดีนี้ เร่งสร้างผลงานสร้างรากฐานให้มั่นคงต่อไปในอนาคต ด้านการงานช่วงนี้ แม้การงานจะราบรื่นก้าวหน้า แต่ก็ไม่ควรประมาท ดังนั้นไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ต้องรู้เขารู้เรา จะได้ไม่เพลียงพล้ำต่อคู่แข่ง จึงต้องหมั่นเสาะแสวงหาข้อมูลและความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมให้แก่ตนเอง ต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างไกล เพื่อนำความรู้มาปรับปรุงพัฒนาธุรกิจการงานของท่าน ให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงยิ่งขึ้น สิ่งที่ไม่ควรละเลยก็คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า จึงจะได้รับความร่วมมือร่วมใจ ช่วยเหลือให้ธุรกิจการงานของท่าน มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างสถาพรได้ ด้านโชคลาภการเงิน เดือนนี้ดวงการเงินเปล่งรัศมีเจิดจ้า มีเงินไหลเข้าต่อเนื่อง การลงทุนและเสี่ยงโชคอาจจะได้รับผลตอบแทนดี แต่ก็ไม่ควรโลภมากเกินไป ต้องรู้จักความพอเหมาะพอควร มิฉะนั้นหากพลาดพลั้งไป ก็จะเกิดความเดือดร้อนได้ ส่วนด้านสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน จึงเหมาะแก่การเดินทางท่องเที่ยว หรือไปติดต่อธุรกิจการค้า แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องสุขอนามัยของอาหารการกินที่ต้องสะอาด รวมทั้งเรื่องอุบัติเหตุเคราะห์ภัยจากการเดินทางไปในที่ต่างๆ ฉะนั้นการขับขี่ยานพาหนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ด้านความรัก ดูจะสดใสร่าเริง ความสัมพันธ์ก้าวหน้า มีการเอาอกเอาใจ รักใคร่ใกล้ชิดกัน จนใครๆพากันอิจฉา แต่ก็ไม่ควรหลงระเริงจนเกินไป และไม่ควรปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือความถูกต้อง ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจให้ดี จะได้ไม่ทำให้ตนเองและครอบครัวต้องเดือดร้อนเสียหาย